ที่ตรงด้านหลังประตูชุมพลครับ นี่ครับประตูชุมพลอยู่ด้านนี้ ตรงนี้ด้านหลังประตูชุมพลอนุสาวรีย์ย่าโมครับก็มี ชุมพลข้าวมันไก่นะครับ เดี๋ยวไปชมกัน ผมว่าจะหาข้าวทานอยู่ เขาบอกมีเกี๊ยวโฟยำไข่ลาวา เริ่มต้นที่30 บาทนะป้ายเยอะดีฮะ สั่งผ่าน eatstranger.com ได้ นี่ครับเมนูก็ มีข้าวมันไก่ข้าวหมูแดง40ข้าวหมูกรอบ40หมูแดงหมูกรอบ40 50แล้วสั่งนะครับ มีข้าวน่าสนใจครับมีข้าวรวมมิตรด้วย50 บาท นี่ครับ ก็ดีนะครับหลากหลายดีผมสั่งอันนี้เลย เพราะว่าจะได้ทานหลายอย่าง ก็มีก๋วยเตี๋ยวคุณหนูก๋วยเตี๋ยวยำปากระเบิด30-40 บาทเตี๋ยวยำไข่ลาวา40-50 บาทนะฮะ มีเลือกเส้นเล็กเส้นใหญ่ได้แล้วก็ไก่สับจานก็80 120หมูแดงสับ80 120ครับผมนะฮะ น้ำดื่มก็15น้ำเปล่า10 บาทนะครับผม
ต่อด้วยวุ้นโฟโต้ค่ะ ทั้งหมด65ค่ะ
อ๋อน้ำไม่เอาครับ แล้วก็ชุมพลข้าวมันไก่เตี๋ยวโฟยำไข่ลาวาครับใน Facebook บรรยากาศในร้าน นี่ครับมาแล้วข้าวรวมมิตรนะครับ50 บาทก็ดูโอเคมากเลยนะครับ แล้วก็ผมชอบตรงที่ว่า มันสำหรับคนหลายใจนะครับคือ นึกไม่ออกว่าจะกินอะไรนะฮะอยาก กินนู้นอยากกินนี้นะครับแต่ว่ามาคนเดียว จะสั่ง หลายๆอย่างก็กินไม่หมดแต่อย่างนี้อย่างนิดอย่างหน่อยทานกับข้าวกำลังพอดีเนี่ยโอเคเลยครับชิมข้าวก่อน ข้าวใช้ได้ครับ เม็ดร่วนนะ ไก่นี่ดู หนังเด้งดีนะ อร่อยดีครับ เข้มข้นเนี่ย นี่ซอสอะไรเนี่ย อ๋อนี่น้ำข้าวหมูแดง อันนี้น้ำจิ้มข้าวมันไก่
ใครรับจ้างเลี้ยงน้องเว้ย200เฮ้ย200 200เขากินข้าวแป๊บเดียวนะ
หมูแดงจะแห้งไปนิดนึง อืม อืม มันกรอบอร่อยดีฮะ แต่ว่า50 บาทแล้วได้ กินหลากหลายอย่างนิดอย่างหน่อยนี่โอเค แล้วชิมมาดูเนี่ย ข้าวมันไก่เนี่ยจะตัวมันไก่เนี่ยจะ work กว่าอย่างอื่นครับ กุนเชียงดูสีแล้วไม่น่าจะเท่าไหร่
แล้วพอเขาจุดแก๊สปุ๊บมีใครไปปิดอีกไหม
ธรรมดากุนเชียง แต่ว่า รวมๆแล้วผมว่าโอเคนะ50 บาท ผมโอเคมากนะ มาคนเดียวทานคนเดียวนะครับก็ได้บรรยากาศได้กินอย่างนิดอย่างหน่อยครับผม แล้วพบกันใหม่ครับแนะนำ เวลาไปที่ไหนผมก็ถ่ายไปด้วยครับ จะได้เห็นภาพว่าร้านนั้นเป็นยังไง เผื่อ ใครติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ FWLTHAI ครับสวัสดีครับ